จะขอสาธกเอ่ยยก
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ เกตไรเดอร์แมน วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของเหรียญ หนุมานสารพัดโชคนะครับ ของ เสี่ยเต้ยแอบเมียซื้อพระนะครับ ผมที่ เต้ยใหญ่นะครับที่ จัดสร้างนะครับ ถวายหลวงพี่เลี้ยงวัดจอมเกษนะครับ ผม ก็ มันจะมีหนึ่งองค์ที่แกะแล้วนะครับ องค์นี้เป็นองค์องค์นะครับ นะครับ เลขเจ็ด ทองแดง นะครับ โบราณผิวสองสีนะครับ เหรียญค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ ไปโฟกัสด้านหลังนะครับ มีลงยาสองสีนะครับ คุยพื้นสวยๆนะครับ ขอบเหรียญนี่หนามากนะครับ ด้านหลังเป็นเฉลวนะครับ เลขเจ็ดนะครับ มีต่อโค้ด สองตัวด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะมีโค้ดนะครับ โค้ดสองตัว อันนี้เลขนะครับ เลข ตัวเฉลียวจะนูนๆนิดนึงนะครับ
บ้านเรือนงามเด่น ติดกับทางหลวงเอเชีย
ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะอันที่ยังไม่แกะลุ้นกันนะครับ แต่แต่ผมเข้าใจว่าลังเนี้ย น่าจะออกไปหมดแล้วนะครับ เนื้อดีๆ เนื้อเงินเนื้ออะไรเนี่ยเลขเก้าก็ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะได้อะไรนะครับ จริงๆคือผม ผมไม่ซีเรียสนะ ของหลวงพี่ดีทุกอย่างนะครับ กล่องค่อนข้างสวยเลยนะครับ หนุมานสารพัดโชคนะครับ หลวงพี่เลี้ยงธีรวโรวัดจอมเกษอยุธยา นะครับ พุทธศักราชสองห้าหกหก ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ประมาณนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ มา เดี๋ยวเราลองแกะกันดู คลิปนี้สั้นๆนะครับ เรามาลุ้นกันดูนะครับ ว่าจะได้ เนื้ออะไรนะครับ จะเก็บทุกรุ่นนะครับ เก็บมากเก็บน้อยแล้วแต่นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย คืออยาก อยากมีเก็บนะครับ แต่ว่า คือทุนทรัพย์เราไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็เลยไม่ได้ แบบจัดหนักนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ย อ๋อ ไม่มีอะไรนะครับ อ๋อ เห็นข้างล่างๆนี่น่าจะเป็นเนื้อเดียวกันไหม ไม่ค่อยเปิดดู ทองแดงซาตินครับผม อ่ะ เป็นเนื้อที่อยากได้พอดีเลย นะครับ ทองแดงซาติน รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ ทองแดง คือผมพยายามเก็บทุกรุ่นนะนะวัตถุมงคลหลวงพี่นะครับ แต่ว่า ถ้าช่วงไหนมีเงินหน่อยก็เก็บเนื้อบนๆนะครับ หรือไม่ก็เล่นยกลังนะครับ เดี๋ยวเราลองลุ้นโค้ดดูนะครับ ชึบ หนึ่งสองเก้าครับผม เปิดไวๆไปเลยนะครับ โค้ดหนึ่งสองเก้านะครับ เลขสวยนะหนึ่งสองเก้านะครับ หนึ่งสองเก้านะครับ รายการสามสิบเอ็ดไม่รู้ว่าสร้าง สีมันแตกอยู่แล้วนะครับ สร้างเยอะขนาดไหนนะแต่ว่าสวยมากนะครับซาติน ราคาลุ้นละสองร้อยห้าสิบนะครับ ราคาลุ้นละสองร้อยห้าสิบให้ดูความงดงามก่อน นะครับนี่ตรงนี้หาเป็นดาวเป็นเดือนเลยนะครับ ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้เนื้อบนๆหรือเนื้ออะไรนะครับ เลขโค้ดหนึ่งสองเก้าเป็นค่อนข้างค่อนข้างสวยเลยนะครับเหรียญ ออกแบบมาได้ดีนะครับช่วงนี้จะมีแต่เหรียญเหรียญของหลวงพี่ที่แบบว่าเป็นเหรียญรูปรูปเหมือนหลวงพี่นะเพราะว่า หลวงพี่งดสร้างนะครับงดสร้างวัตถุมงคลรูปตัวเองนะครับเห็นว่าเร็วๆนี้จะมีในส่วนของ เหรียญพังพการนะครับกับเหรียญ ดาวเคียงเดือนหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่รูป เหรียญสวยๆให้พี่ๆดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของรูปภาพด้วยนะครับ โอเคเก็บสองเหรียญนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกเหรียญหนึ่งกำลังมานะครับเลขเก้าเก้านะครับเดี๋ยวรอ นะครับอีกเหรียญหนึ่งเลขเก้าเก้าจะเป็นเหรียญ ภาพหนึ่ง อ่า นะครับนี่ เป็นทองแดงผิวลุ้งหน้ากากทองทิพย์นะครับ เลขเก้าเก้านะครับ เลขโค้ดตรงนี้นะครับเก้าเก้านะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็นทองแดงโบราณนะนะครับถ้าผมจำไม่ผิดทองแดงลุ้งหน้ากากทองทิพย์นะครับเนี่ยอีกเหรียญหนึ่งเลขเก้าเก้านะครับเดี๋ยวกำลังเดินทางมาพรุ่งนี้น่าจะถึงนะครับ ก็ รุ่นนี้ผมเก็บแค่สามเหรียญนะครับเหมือนกับรุ่น อื่นๆของหลวงพี่เลี้ยงนะครับกับอาจารย์พลนั่นเหนือดวงโคตรเฮงผมก็เก็บไว้สองเหรียญนะครับเป็นเนื้อล่าง เนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็เหรียญพระพรหมก็เก็บทองแดงนะครับ คือ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเนื้อไหนนะครับพิธีเดียวกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับคือ วัตถุหลวงมงคลหลวงพี่เลี้ยงเนี่ยดีทุกรุ่นนะครับเพราะหลวงพี่ปลุกเสกเองทุกรุ่นโอเคครับสำหรับคลิปนี้ จบแค่นี้ครับเดี๋ยวทิ้งรูปสวยๆไว้ให้ดูครับผม
มากมายเหลือเกินขอเชิญครับเชิญฟังความเป็นมา นามเดิมของท่านชื่อจริงระพงผลบุญนุ่นส่ง เป็นนักเป็นนา การจนะ วิมานสกุลท่าน เจ้าข้าคนอยุธยา บ้านดังเมืองเดิม ชื่อเล่นว่าเลี้ยงมีบุญเหลือล้นชอบสร้างกุศล เป็นสิ่งที่เสริมเข้าวัด ทำบุญ ทำตุนเพิ่มเติมมาท่านได้ริเริ่มตั้งแต่เล็ก จนโต สิบเจ็ดมิถุนาสองห้าสี่สี่เลิกงามยามดี เป็นที่สุขโค ท่านได้บวชเป็นพระ สมณะ มโน ดวงจิต